อบรถแบบระบบอัตโนมือกันนะครับ โอ้โห ดูครับ ดูฮะ ใส่คานฮะ เชื่อม ใส่หลังคา เชื่อมปิดโป๊ะ โอ้โห อ่ะ เก็บสีหน่อยนิดนึง ใส่ว่ากันชนท้าย โอ้โห เปิดฝาท้ายครับ นี่ใส่ประตูอีกข้างหนึ่ง โอ้โห ประตูหน้า อ่ะ ใส่กรอบข้างครับ โอ้โห ฝากระโปรงหน้า เรียบร้อย ใส่ไฟเข้าไป กันชนหน้า โอ้โห ยัดเข้อย่างทึ่ง อะไรครับเนี่ย โอ้โห ใส่พวกอะไรใส่คอนโซลไปแล้วครับ ใส่ครับ อ่ะ ระบบเกียร์ก็มาครับ อ่ะ แผงควบคุมวงจร ปูพรม อ่ะ เอาใส่กรอบ โอ้โห ใส่เบาะฮะ เตรียมตัวฮะ นั่นไง เบาะหน้ามาตันเรียบร้อย อ่ะ เช็คหน่อย อ่ะ ใช้ได้ปกติ อ่ะ แต่ก็บังลมหน้าไปแล้วครับ ขับไปพื้น